ส่องร้านนวด แมท ภีรนีย์ CEO ป้ายแดงบรรยากาศดีมากโลเคชั่นใจกลางเมือง สวยเก่งความสามารถครบเครื่องสมกับที่เป็นนางเอกไอดอลของแฟนละครจริงๆสำหรับแมท ภีรนีย์คงไทยวัย 34 ปีที่นอกจากจะมีทักษะการแสดงโดดเด่นไม่เป็นสองรองใครแล้วในโหมดของการเป็นนักธุรกิจเจ้าตัวก็ยังประสบความสำเร็จกับหลากหลายโปรเจกต์ที่ลงมือทำอีกด้วย แถมล่าสุด แมท ภีรนีย์ก็ยังได้ตอกย้ำภาพลักษณ์ Working Woman ตัวจริงให้แฟนๆ ต้องร้องว้าวด้วยการลงทุนเปิดธุรกิจร้านนวดพิติเพเทอร์ ปิติปาตา ที่มาพร้อมกับการให้บริการแบบครบวงจรณโครงการมหาทุนพลาซ่า BTS เพลินจิต ในขณะที่ดีไซน์ของร้านก็ถูกออกแบบตกแต่งอย่างสวยงามในสไตล์มินิมอล ซึ่งทั้งหมดนี้นางเอกสาวคนดังทำหน้าที่คอยดูแลควบคุมงานรวมถึงตรวจะเช็ครายละเอียดต่างๆ ด้วยตัวเองแทบจะทุกขั้นตอนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ที่แมท ภีรนีย์ทุ่มสุดตัวทั้งกำลังทรัพย์และกำลังกายจริงๆส่องภาพบรรยากาศร้านนวดพิติเพเทอร์ ปิติปาตา ธุรกิจเพื่อสุขภาพของแมท ภีรนีย์